ในตำราฝัน เลขอยู่น้ำหอยมี ใส่เนาะตั้งไหนเนาะนี่เนาะ
รอแป๊บนึงนะครับ ปู่กำลังเปิดตำราอยู่
หอย หอย เลขอยู่น้ำหอย
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้าแปด
เลขน้ำหอย
ใช่ก่อนครับ
น้ำบักหอยมีห้าศูนย์มีเก้าแปด
อ๋อห้าศูนย์กับเก้าแปด
อ๋อ ว่าหนังสือปูคือคักแท้มีตัวเลขชัดเจนเลยนะคะท่าน
ครับ
ชัดเจน
ผู้ชม
สมงามแต่ปู่
นี่ละ
โอ้ ปู่ตีอาจากตำรา
ฝันฝันสองคืน ฝันสองคืนเลี้ยงกันมันคืนหนึ่งกันได้หอยขมหอยนี่
ค่ะ
ใบนม
ค่ะ
คืนที่สองฝันว่าได้หอยปั่นหอยโขงใหญ่หอยโขงใหญ่
ครับ แต่ในตำราเพิ่นบ่มีสามตัวเนาะปู่เนาะ
บ่บ่มีสาม
มีแต่สองตัวเนาะ
เออพุ่นละพุ่น
ห้าศูนย์กับห้าเก้าแปดเด้อครับเด้อ
ใกล้ๆมือพุ่นละแต่มัน
ครับ
มันใกล้ๆมือมันสิออกมันจังมา
ครับเขามาย้ำอีก
เว้ามาบอก
ครับ
อันนี้ฝันไปนี่อันฝันว่าได้ไปเอาหอย
โอ้ มันเพิ่นสิให้ไปหยิบลอตเตอรี่แบบหมอปู่เพิ่นให้น้องมันเด็กขายสองตัวบ่เนี่ย
ก็บอกว่าถือละสองตัว
ค่ะ
<laughs> บ่มีสามตัวแม่ปู่รางวัลที่หนึ่ง
เออมีสองตัวงวดนี้
ครับ
สองตัวก็เป็นเลขล่างเท่านั้นแล้วพี่น้อง
อ่ะ อ่ะ
เลขบนยังว่าเอาไหม
<laughs> บ่แน่นะครับ
อ่ะ
มีพ้นถูกรางวัลสิบสองล้าน เพิ่นก็หวังจะถูกเด็กท้ายสองตัวหกห้าแต่ไปถูกสิบสองล้านนะครับ
โอ
<laughs> ดวงเพิ่นดีเนาะครับเนาะ
้ ดวงดีดวงดี
เพิ่นโชคดีเนาะ
อาก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีสิบสองล้านเด้อคุณแม่อุทัยนะครับเพิ่นโชคดี
จังหวัดใดดอก
อยู่โคราชครับ
อ๋อ
เพิ่นดวงดีเนาะค่ะเนาะ
ดวงดี
เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีโอกาส อ่า
ครับก็หยิบสองตัวไว้คือเพิ่นนั่นแหละครับ
มีดวงนำเพิ่นแหน่
อันนี้ปู่เพิ่นก็ให้ห้าศูนย์กับเก้าแปดนะครับก็ไปหยิบห้าศูนย์ไว้กับเก้าแปดไว้
นี่
อ่า
ก็บ่แน่อาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
นี่ละได้ได้เท่านี้ละนี่ได้เท่านี้ละได้ฟันบอกหอย
พี่น้องได้ยินแล้วให้ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่า
ฟ้าวหยิบจับไว้นะคะท่านผู้ชม
อ่า
ตัวเลขของเอ่อปู่นะคะ จะเป็นความฝันนะคะ ที่เพิ่นได้จากตำราเนาะปู่เนาะ
อ่า
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังพี่น้องเป็นความฝันเด้
ฝันสองคืนติดต่อกันเลยบ่ปู่
อ
สองคืนคืนที่สองกับหอยมาหอยคืนที่หนึ่งกับหอย
อุ้ย ครับ มันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะปู่เนาะมาฝันอ่ะสองคืนติดต่อกัน
เออ ติดกันเลย
นี่ตัวไหนเกาะ
คืนที่สองได้บอกหอยปั่นหอยโขงหอยบอกไ
ครับ
อ๋อ
ง
นี่ดิหอยพี่น้อง
ฝันว่าได้หอยขมตีจากตำราฝันได้ห้าศูนย์
ทำนายฝัน
กับเก้าแปดเนาะปูเนาะ
นี่ดิ
เห็นบ่ล่ะมันเสียบ่ล่ะ
ครับห้าศูนย์กับเก้าแปดเห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่พี่น้องเดี๋ยวขยาย
บ่เขียนไป
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
ขยายให้
ผมจะเขียนให้
เอ
เอฟ
แจ้ง
ฟซี
ซีนะครับ
อยู่บ่
เบิ่งกัน
ก็เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ
นี่ล่ะ อ่าให้เธอไปเอาลอตเตอรี่กัน
ครับ
ใกล้ๆมือซะก่อน มันจะมันมันเป็นจังซั่นมือสิใกล้ผลมือสิออกมันจังมาบอก
ค่ะ
เพิ่นจังมาโซกันบ่ครับ
อันผีก็ได้จังมาโศกันเว้ากัน อันมึงสิอันว่าเลขสิออกตัวใดเพิ่นหมานั่งทั้งหน้ากุดปูนี่ล่ะ
ครับ
ครับปู
เซลเซลอยู่เว้าขึ้นบางนึงว่าอันเลขสิออกอัน ห้าสี่ว่าซั่นบ่แม่น ห้าหกว่าซั่นบักนึงว่า
ครับ
เพิ่นโชว์กัน
อันล่ะพวกมางานศพเนี่ยปู่บอกถือเบิดจักบ่ได้เอ็ดจัง
อ
ซุ่มถือบ่ได้หลายอืยู่
ม
ไทบ้านนี่ก็ถือไทบ้านโคกนี่ก็ถือหลาย
ค่ะ
ปู่ไปปู่ก็บอกให้ฟังโลดปู่ฝันว่าผีมาโศกันอยู่หน้ากุฏิปู่เด้อว่าไหนปู่ว่าไหนปู่ตั้งขึ้นถามโคกโคกบักนึงว่าห้าสี่บักนึงว่าห้าหกว่าซั่น
ผีมาโศกัน
เออ
อยู่หน้ากุฏิปู่
เออมาโศกันอยู่นี่ยาวๆอยู่
ค่ะ
เมื่อเขามาศพมาคนตายมานั่นล่ะ
ตายโหงบ่ปู่
ตายห้องตัวตกรถ
อ
อันรืถอันต่ำสะพานคอหัก
ม
ผู้หนึ่งว่าหยังก็ปู่
ตาย ผู้หนึ่งว่าอันเลขสิออกอันห้าสี่ว่าซั่นบ่แม่นว่าซั่นกูว่าเลขสิออกห้าหกว่าซั่น
ค่ะ ผู้หนึ่งว่าหาหกก็ออก หาหกหกหาเลยนะคะท่านผู้ชม
เออ อ่ะ
เข้าตรงๆแล้วตัวนี้
อ่ะ
นะคะ
ตรงวันนี่ก็แปลกเนาะปู่เนาะปู่ฝันต่อกันสองคืนเลยบ่ปู่นี่
เออ ต่อกันสองคืน
อืม
ฝันได้แต่หอย
มันสิได้ลอตเตอรี่คือเพิ่นนะบ่งวดนี้
มันจะ รางวัลที่หนึ่งบอกจริง
ไปหยิบจับสองตัวไว้เด้อครับเด้อคือจังตัวอย่างคุณแม่เพิ่นน่ะนะครับ คุณแม่เพิ่นก็ว่าสิเอาแค่เลขท้ายสองตัวหกหานะครับ
อ่า
จับมาบัดใดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
ขามา เคลียร์หน่อยไปลูกมึงย่านบ่เดิน
อ่าลองไปจิบยับจับไว้ด้วยครับเดี๋ยวเป็นความฝันของปู่นะครับ
บ่อนผู้ใจ
ค่ะ
ตีจากความฝันกับห้าศูนย์กับเก้าแปดนะครับ ให้กลับนำนะครับ กับศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับเก้าแปดแปดเก้านะครับ
บ่ได้เลขสามตัวงวดประมาณได้
ครับ ก็รอเอาคงสุดท้ายนะ
เอาสองตัวไปก่อนเนาะ
เอาสองตัวนะ
เอาเอารางวัลที่หนึ่งไปก่อนเนี่ยสองตัว
รางวัลที่หนึ่งสองตัวบอกบุญธรรม
<laughs>
มันสิขามันสิได้บ่ล่ะรางวัลที่หนึ่งสองตัว
เอา คือจัง
เอาให้มันถูกแน่
แม่อุทัยแม่เพิ่นจับเพิ่นก็หวังสองตัวเพิ่นก็ยังได้สิบสองล้านพุ่นนะ
อ่ะ อ๋อ
หวังแค่เลขท้ายสองตัวหกห้า
อ่ะ
เลขก็ในลอตเตอรี่เพิ่นน่ะถือตั้งหกตัว
มันมีตัวใดเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง
เจ็ด หนึ่งแปด
มีหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้าครับ
นั่น
ดีใจกับคนที่โชคดีนะคะ
มีหนึ่ง
อ่ะกับ
งวดนี้ปู่ให้ห้าแปดเอ้ยไม่ใช่
ครับ
ห้าศูนย์กับเก้าแปดอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ บุญธรรมโซ่ให้ เอฟ ซี เห็นนะ
เลขดังอีกแล้วที่
โซ่มาถึงนะ
ครับ
ดังคราวนี้ที่
หยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะ
หันมาเลย
อันห้าศูนย์กับอัน
สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของปู่นะครับ
กับแปดเก้าที่บ่ยังนี่ลอตเตอรี่แต่บ่เลย
ครับฝากไปหยิบเอาไว้เนาะปูเนาะ
เออเออ
วันนี้อาจจะโชคดีถูก
ค่ะ
เออ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เออ
ค่ะ
ปู่เหมือนได้สองโตเด้องวดเด้
ปู ปูมักตัวใดหาแปดกับหาศูนย์โอ้ยเก้าแปดกับหาศูนย์
อ อ่ะ อันมักศูนย์มักห้าศูนย์
โอ้มาหาศูนย์
อ่ะ
ครับ มันจะมีห้าศูนย์กับเก้าแปดนะครับสำหรับความฝันตีจากตำรานะครับ ความฝันของปู่นะครับ
อัน
ค่ะ ห้าศูนย์เก้าแปดค่ะท่านผู้ชม ความฝันของปู่เหมือนนะคะ
ฝากไปยิบ
เลขแล้วเลขแล้วออกตัวไหนสี่ศูนย์บอก
ศูนย์สี่ครับปู่ครับ
ศูนย์สี่ปูได้แปดเก้ากับศูนย์สี่
อืมปู่
หืม
ฝากเอฟ
ป้าด
ซี มันยังปูมือแรงเนี่ยเอาเอาเอามือแรงเนี่ยปูวันศุกร์เนี่ย
เอาผู้ผู้ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดค่ะ
บ่
แม่นค่ะ ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดเด้อพี่น้อง
ปู
อัน
ปูมักตัวไหน
ปูบ่ทันได้มักทันได้ได้
ครับอ๋อ
ทันได้ได้
มันก็บ่ทันแล้วปู่
ครับ
เออก็เว้าพื้นมากก็มากแปดแปดพุ่นล่ะ
ก็ อ๋อให้มักแปดแปด
มาเจ็ดเจ็ดแปดแปดล่ะ
ค่ะ
เออ
เจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับฝากไว้เป็นแนวทางตำราวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมนะครับ
เออ อ่ะ เพราะว่าปูซื้อไปแล้วให้ฝากเขาซื้อไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อันเจ็ดเจ็ดแปดแปด
เจ็ดเจ็ดกับแปดแปดสำหรับแนวทางตำราวของปู่นะครับอ่ะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวปู่บนฝันสองมือติดต่อกันสองคืนติดต่อกันนะครับ
รัฐบาลลาวบอก
ครับ อันนี้รัฐบาลไทยนะครับสิบหกตุลาเป็นความฝันนะครับสำหรับ
อ๋อ
รัฐบาลลาวของปู่บอกว่าเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับโปเน่ด้วยครับเด้อาจจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดก็เป็นไหนหรือว่าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับเอา
บ่ถึกอ่ะ
ครับปู่กับมัก <laughs> ตำลาวตอนนี้ อ่ะ
อยู่ตั้งไหนมึงนี่
เป็นแนวทางความฝันของปู่ด้วยครับเด้อกับพิจารณาไว้นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับเก้าแปดแปดเก้าหายไปยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไป อ่ะพี่น้อง
นะครับ
ทางหมอให้ตั้งแล้วพี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเขามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกับตัวเลขความฝันของปู่เหมือนด้วยครับเด้อจะได้ร่วมทำบุญนะครับ สร้างถนนคอนกรีตด้วยกันนะครับที่วัด ป่าธรรมบันดาลนะครับหรือว่าวัดป่าบ้านคำเชียงวันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับสวัสดีครับ
บอกว่าลูกที่ออกหกหาบ่ปู
เออ
ค่ะออกอีหลี
หกห้ากับหนึ่งบ้านห้า